สวัสดีครับพี่น้องครับ
สงกรานต์หมอลำพันในเรียนแย่งมองนั่ง
ส่งงานเวทีใหญ่แบบด่วนๆครับมื้อนี้ครับ ลาหนึ่งขาดหนึ่งครับ เพราะว่าใช้ยางไม้อัดวางบ่เสมอกันครับ คนผู้ใหญ่ยางมื่นปึ๊ดไป ก็เลยไอ้ข้อพลิกครับ ได้อยู่ไปก่อนก็ได้
เสร็จแล้ว
เออ ไอ้หมากย่างไปทางไหนทางไหนเนี่ย เอาย่างวะ เอาพริกไปเกลี่ยไปหามือมาเลย เอาย่างอ้อมแบ่งหลังแล้วมึงเนี่ย ยืดเรียบร้อยแล้วครับ รอให้ประดับเพิ่นเฮ็ดงาน เขาตั้งบ่ายเดียววะ บ่าย 2 วะ
บ่าย 2
ก็บ่าย 2 นี่ 4 โมงแลง 2 ชั่วโมง มาตรฐานเขาครับ ปล่อยประดับเพิ่นประดับอย่างน้อยหนึ่ง เพราะว่าเราติดไฟเราประดับมันประดับยากครับ ป่ะ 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 บรรยากาศบ้านเฮาครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เริ่มมาปูสาดแล้วครับ ช่วงที่เรามีเวลาพักครับ ไปหาหม่องดักหนูก่อนครับบัดนี้ จักอีมีบ่บุครับ มีบ่มีก็ต้องลองย่างหาเบิ่งก่อนครับ พอได้ตื่มกันสองตัวนั่นกะ ซื้อเครื่องมาแล้วครับ ก็น่าจะได้ขัวมื้อแลงนี่แหละ ห้องแผนกอื่นก็เริ่มทยอยเฮ็ดงานครับ ของเราตรงต้นกำลังก็ต้องฟ้าวลุยกันครับ มาฮอดแล้วก็ต้องลุยเลย แฮ่งคนน้อยพร้อมครับ แฮ่งต้องฟ้าวกว่าเก่า โอ้ เพิ่นได้หาปลาได้ด้วยนะ เพิ่นใส่เบ็ดใส่หยังอยู่ครับ เบ็ดก็ใส่ เบ็ดนี่ก็ตกอยู่ เดี๋ยวเอาไปยามปลาก็มีครับ คือดีจังวะ มื้อนี้เลี้ยงอาบน้ำบ่ได้ห่วงแล้วครับ มีสระแล้วครับ ถังมาตักอาบนี่เลยก็ได้นะ เอาจ้อๆ เลยติ
เต้รู้ตรงนั้นไว้ ขาขาด
หากินจ้อแท้ลูกน้อง ดีกันครับ บ่ได้ย่างไปยามไกล แม่นผักปอดหรือเนี่ย น้องๆ แดนเซอร์หลายๆ คนก็มานอนไปครับ ในป่าไปครับ โอ้ เพิ่นโกยผักปอดขึ้นมา โกยหญ้าขึ้นมาเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ โอ้ อยากได้ไปบ้านนี้จังซี้เนาะ ครับ ผักเกษตรน้ำกับผักจอก โอ้ย เสาไฟแรงสูงอยู่ คือเป็นทางแบบนี้วะ คันว่าทางไปนาก็บ่น่า ไฟแรงสูงนะ ผู้หลายมัก ขูหญ้าคาบ่ด่ะ ปาด ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โอ้ เดี๋ยวย่างไปหาหม่องดักหนูกันพี่น้อง ที่ย่างไปเบิ่งทางพี้ว่ะ ทางพี้ดีกว่า ปาด บ่ได้ซื้อลวดมาทำไม เฮ็ดบ่วง ลืมพอดีเลย นี่ไงมัก งมหอยดักกลับก็ดีเด้เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้อง มีหอยบ้างบ่ ถ้าเพิ่นให้ลงกะไปหาแป๊บเดียวครับ หอยเอาไปใส่หนูพอดีเลย เห็นแล้ว มีอยู่ครับ หอยจูบ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อย่างเมื่อคืนเนี่ยที่หาง่ายครับ มันลอย คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ไปใส่บ่วงกันบัดเนี่ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ